อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ
ทุติยัมปิธัมมัง ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีขายุ
เห็นทองแล้วทำยังไงพี่น้อง เห็นทองแล้วก็สุขใจ ได้รับเงินรับทองแล้วเราก็มีความสุขใจ ทองแล้วก็ก้อนใหญ่ๆให้พี่น้องเราที่ร่วมสร้างทางเนี่ย ได้รับทองก้อนใหญ่ๆให้ไม่ให้เจ็บไม่ให้จนนะไม่ให้จน นะ มีความสุขใจก็ตลอดไป พอสุขใจแล้ว ก็เกิดการสมบูรณ์พูนผลนี่แหละครับพี่น้องเราสมบูรณ์พูนผล พูดอะไรเอ่อพูดแล้วก็เนี่ยแหละครับได้รับแต่ความสมบูรณ์พูนผล สมบูรณ์แล้ว มั่น เราสร้างทางต้องมีความมั่นคง เราต้องมั่นคง ด้วยอาชีพ ด้วยร่างกาย ด้วยที่พี่น้องเรามาร่วมกันเราต้องมั่นคง อธิษฐานจิตด้วยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่เกจิแต่ก็อาจตั้งใจได้วันนี้ทุกคนมีความหมาย ห้าแล้วนะครับ สมัครสมานสามัคคี ถ้าเราไม่สามัคคีกันงานนี้ไม่เสร็จ ต้องมีความสมัครสมานสามัคคี สมานสามัคคีครับ เราเดินทางไปไหนก็ต้องปลอดภัย ปลอดภัยครับ แล้วก็ ตวงพร เราไปไหนก็ได้รับแต่ศีลแต่พร นะครับได้รับพรกลับมามีแต่ความโชคดี เติมเต็ม อย่าให้พี่น้องถ้าภาษาเราก็อย่าบกอย่ามินเด้อ เติมตลอด บกเมื่อไหร่ก็เติม เติมไว้อย่าให้บกอย่าให้ขาดอย่าให้พร่องสาธุเจ้าพระคุณเลยมาหนูหนูมาที่ทุกมา มาทุกคนเลยไกลมา มาด้วยกันปล่อยหนูมาหนูมา จริงๆครับบ้านเราบ้านเรา
ทอง นะครับคิดว่าเป็นทองคำ นะครับให้เจริญรุ่งเรืองอย่างดาวเรืองนี่นะพี่น้องที่ช่วยกัน ให้เจริญรุ่งเรือง
วันนี้สมบูรณ์แบบนะครับสมบูรณ์แบบ นะครับพระคุณเจ้าก็มาเก้าลูก
ปัตยานุภาเวนะชินะสาวปัตถวาสาเพเต